ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าไก่ทอดซอสน้ำปลาเจ้าดังๆเนี่ยทำไมคนถึงต่อคิวกันยาวขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะสูตรให้ดูแบบไม่มีกั๊กบอกเลยทำง่ายแต่รสชาติเนี่ยเหมือนไปกินที่ร้านเลย เริ่มจากเตรียมสะโพกไก่กันก่อนนะครับเลาะกระดูกออกให้เรียบร้อย แล้วหมักกับกระเทียมพริกไทย แล้วของเด็ดที่ขาดไม่ได้เลย ซอสน้ำปลาเชฟตวง ข้อดีของตัวนี้คือไม่ต้องปรุงเองหลายขั้นตอน ใช้ขวดเดียวจบ แค่เปิดฝากลิ่นก็ตีขึ้นมาเลย มันจะมีกลิ่นหอมเค็มละมุนหวานนิดๆแบบกำลังพอดี เวลาเอามาทำกับข้าวเนี่ยจะได้กลิ่นหอมเฉพาะตัว หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงในตู้เย็น แล้วทอดด้วยไฟกลาง ให้สีทองกรอบสวย ทอดเสร็จก็ตักมาสะเด็ดน้ำมัน แล้ววางลงบนจานได้เลย ซอสราดก็ทำง่ายมากครับผมใช้ซอสน้ำปลาเชฟตวง ขวดเดิมนี่แหละราดไปเลยครับ มันจะเงาเงาฉ่ำๆเหมือนในร้านเป๊ะ กัดเข้าไปคำแรกเนี่ยโอ้โห รสชาติมันกลมกล่อมเค็มหวานหอมซอส แล้วกลิ่นน้ำปลาเชฟตวงนี่แหละทำให้รสชาติทั้งหมดมันยกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งสาวๆ ถ้าแฟนทำเมนูนี้ให้กินเนี่ยระวังจะหลงรักหัวปักหัวปั๊มนะครับ ใครที่อยากลองซอสน้ำปลาสูตรโบราณนิยมของเชฟตวงเนี่ยสามารถกดสั่งที่ตะกร้าเหลืองได้เลย ส่วนใครที่อยากให้ผมแกะสูตรเมนูไหนต่อไป คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้